ได้ลูกบ่าย 2
สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็อยู่กับเด็กๆ คือเก่า
เชือกมาเลยเว้ย
เอากุ้ย ตายแล้วนี่ เห็นผู้หนึ่งตากแดดก็เฮ็ดนำกัน เที่ยวแต่ตากแดดอยู่ อากาศฮ้อนซ้ำ มื้อนี้กลางเว็นแดดฮ้อนพร้อมนี่
ก็ต่ำมันนี่ตึงเลยเจ็บบักเจ
ไผ เออ
แขนมันต่ำมัน
เอามาโง่มาห่มพี่
มาลูกป้า
เสียงสวดสวดพี่น้องเอิ้นนำเด็กน้อย
อันนี้ขานี่คือ
ฮอยเล็บตินะ
เล็บในไฟใช้เทือนปะ
ขึ้นเทิงผู้ไป
มันแดด มันยังออกแต่แดด
เอาอันนี้ก็เออ
มันอาจจะเมื่อย
เที่ยวตากแต่แดด พากันตากแต่แดดอยู่
ถ้าวิ่งในไฟใช้เทือนปะ
เจ็บก็อย่าเอาต่ำติล่ะลูก เห็นหมู่ใส่หมวกอยากใส่นำ พากันตามหลังขึ้นมายาวๆ อีกแล้ว ขึ้นมาก็ถึงเทิงอีกแล้ว
สบายดีพี่น้อง
เห็นพี่เจใส่หมวกก็อยากใส่นำเพิ่นก็ได้
โอ้ย มันบ่แม่นนมน้ำห้วยเนาะเจ
น้ำได้บิวกี้
ยังของไผแล้วอยู่เทิง
เออ ของเจแล้วเพิ่นเอาให้ เพิ่นเอาให้
ใส่
น้ำลูก บ่แม่นนม
บอกไผได้ลูก
น้ำ
บักไผ มันเป็นจังได๋ ฮ้อนๆ อ้าวๆ เนาะ
เออ เอ้า
แบบจังแบบใดขนาด
เออ นะ
เอาไปทำเล็บนะ
ก็อันนี้ก็ฟาดเฮือน แต่ละคนทุกคนเอ้ย มาพ้อกันสามคนแฮง เสียงหยัวๆ คัก
ยังไม่ขึ้นจะข่างเลยของเราอ่ะ
ไปหลัก
แม่ แม่แล้วใส่ทีละเล็บ
โอ้ย ของพลอยใส่ลูก ของพลอยใส่
นั่นแล้ว
มันถิ่มแล้ว มันกินเบิดแล้ว มันถิ่มนะ ธงของมันค่ะ
มีแถวยำข้าวแล้ว
ธงมันอยู่ตารางพุ้น โอ้ย ให้แม่ใส่ยุบให้ไป ยุบให้แน่ค่ะ จักหน้อยค่ะ ญาติขนมกันเลยพี่น้องเอ้ย เบิดไปแล้วได้ห่อหนึ่ง ขนมอีกแบบหนึ่งนะ
ของข่อยมันสิแคบโพด
เอ้ย มันถิ่มแล้วก็ยังว่าเลย ขนมแบ่งออกจากกันเท่าไหร่ มันกินเบิดแล้ว
เอามาเจ้าค่ะ
เอาแม่มิกกี้
เงาะเลย โอ้ย อยากเทแท้
ๆ เอาผู้ถ้วยต้องไป
ขนมกรอบๆ นี่มากคัก อีลิ้นน้ำเด้อ น้ำกินเบิดแล้วนะ หาเรือสองตุก อากาศฮ้อนซ้ำนี่
ฮ้อนบ่ฮ้อนก็จังบ่ได้มันสิยาเป็นหวัด
อย่าเก็บจิกกี้ เออ
ว่าอะไร เดี๋ยวก็ฮ้อน เดี๋ยวมื้อฮื้อมื้อหนึ่งก็เริ่มเย็นนี่แหละ มื้อฮื้อ
ได้ยาเก่าแหละ สองสามอย่างนั่นแหละ
อันเด็กนี่นี่นี่
โอ้ อันเก่านั่นน่ะ
ใส่ถ้วยเลยมาไหม
พากันเป็นหวัดเป็นไอ เมื่อกี้พลอยใส่ เมื่อกี้ไข้เนี่ยบ่ได้เป็นขี้มูกแฮง เป็นอยู่มื้อตะบิดเอายาให้กินแล้วก็เฮยไปแล้ว ชุลมุนแบบนี้แหละพี่น้องก็อยู่นำกัน
มันก็บ่เอา
โอ้โห เครียด อยากได้ถ้วยว่าดึกธงดิ
เบิ่งหมวกมึงให้เบิ่งหน้าแน่
ก็สิเสียงยั่วๆ สิเลยมาพ้อกันเด็กน้อย คำเพชรผู้หนึ่งลงล่างก็อยากลงตามกันลง ผู้หนึ่งขึ้นเทิงก็ตามกันขึ้น
เขาก็เห็นเด็กน้อยเสือขันขัด
เออ มันสบายหูสบายตาดีเนาะ บ่เป็นยุ่งเป็นหยะ เอ้ย อย่าเลียกินความไม่แป้น มีขี้ดินลูก
กินข้าวดีกว่า
อย่าเลียกินมันมีขี้ดินค่ะเอ้ยเศษน้อยๆก็เลียกินไม่แป้นอันนี้
สมพักนะอันสมพัก
โอ้ยทิ่มเลิศกินบ่ได้แต่ปกติมันก็ส้มแห้งเลยนั่นนะ
แต่แนวแห้งๆว่ะ
เอาขนมเหี่ยเลยพลอย เก็บไหมวิว เพิ่นพากันเก็บแล้วบัดนี้
มุกปลานี่อย่าบูดเลย
จัก กินไผก็กินแต่ต้มข้าวเปียกแล้วบ่ได้กินข้าวเลยมื้อแลงหิวข้าวแล้วมื้อแลง ครับเที่ยงป้าไปคั่นมุบป้าควบ
พออย่าขั้นลูกไว้กิน
มันแห้งฮักง่ายขนมบัดนี้นะไปคั่นหมุนเบิดพอใช่ มิวกี้เอ้ยขี้ดินลูกย่างไปย่างมาฮะ ก้มกินข้าวกะแท้ บ่น้องน้องแพรวเพิ่น เก็บว่าเพิ่นบ่ให้เก็บ
เพชรตกเลยกี้ตกเลย
เพิ่นหึนนี่กี้ยุบเอาขนมมัน เอาโหโลแล้วค่ะ เงาะเลย พี่เจกับอันพลอยไซไปยืนใกล้แม่ใหญ่ก็บ่ได้เลยพี่น้อง สิอุ้มสิจับสิหยอกก็บ่ได้ได้นะเงาะเมื่อกี้เงาะ
เห็นคนนั่งเองคือ
เก็บกินเก็บกินสบายดีจ้าเห็นไหม เออสบายดีจ้ามิวกี้สบายดีจ้าเบิ่งนะพี่น้องเลียกินขนมเอ้ยบ่แยะขี้ดินบ่ปลึก มิวกี้เอ้ย เป้าสาวพอชัยบ่ว่าไปขั้นลิ้นเบิดเลย สาวอันนี้เออมันอิ่มแล้วเฮาอ่ะ โอ้ยสาวอัน
เช้านี่เป็นผู้
เก็บเก็บอีพระชัยเห็นสะอยู่มิวกี้เป็นคนเก็บ ระวังยุ้มระวังยุ้มเลยค่ะ ฮะ โห
เก็บเก็บอีกทีว่ะ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบพระชัยในตีน
เหือ
อันนี้มัน
เปียกมืดผมมาถอด
ถอดนะลูกหมวกมันห่อนฮะ มิวกี้เอ้ยผมเปียกบ่แล้วก็ใส่หมวกเฮ็ดพีเจใส่ก็อยากใส่คือ
พอเลยลูกพอ
พอแล้วลูกกินลายเติบเลยฮะ
ลายแล้วขนม
เดี๋ยวมันเหี่ยไปเก็บเอาไปผู้ผู้โอ้ยมันแห้งเห็ดใส่อีนี่ผู้
มันบ่อยาก
มันอิ่มแล้วเว้ย
ให้มันเด้อมันเด้อ
มันอิ่มแล้วถิ่มสะถิ่มซ้ายนี่ ถ้ามันบ่อิ่มมันบ่ได้ถิ่มจังซี่ใด ผู้ชาวมิวกี้เบิ่งนะ
เอาเก็บไป
มันยังอันนี้ เอ้ยเกิบมันหั่นแหละ
จะเหยียบจะเหยียบให้น้องเก็บนี่
อย่าเหยียบก็เฮ้ยบ่ยากเลยฮ่าเหยียบเห็ดคือกันเลยเอาพลอยปัดทิ่มโลดดีนะ เห็ดไปทั่วทีบแล้ว
อิ่มแล้วแม่ซื้อมากินดิมันเป็นถุงถุง
อืมบ่าวนี่ก็ซื้อถ้วยขนม บ่าวเสือเขียวอันนี้ บ่าวส่งเขียวกางเกงเขียวอันนี้
ฮะ
ตายชูพากันย่างเหยียบไปเหยียบมาอยู่ก็เก็บกิน กินถิ่มกินขว้างอัดแล้ว กินถิ่มกินขว้างเลย
เต็มหมดเฮือน
ไปเอาพลอยมาไปสิปัดไปไว้ ไปเอาคันพลอยมาให้แน่ ผู้ใดสิเก่งไปไว้ เช็ด ย่านแต่บ่เก่ง ไผก็ เอ้า เช็ด อย่าญาดกันเด้อ เออ เอามา เอามา สิปัดมา บ่ญาดกัน บ่ญาดกัน
ตึกหัว
เอามา มา ขอบใจเด้อ เออ ปัดลงก่อนพี่น้อง จนมันเก็บกินมันเหยียบแล้ว บ่อยากให้มันเก็บ เบิ่งแหน่ สาวมิวกี้ก็ไปเอาคันพลอยสาวแพนมา พลอยชายเอาตัวนี้มาให้แม่ เขาไปเอาในเฮือนของสาวแพนมาปัดซอย แห้ง <laughs> แห้งเต็มเบิดกลางเฮือน ปัดเฮือนก็ได้ อย่าเฮ็ดกันเด้อ <laughs> เฮ้ย วุ่นวายขนาด เอ้า เมื่อยปัดละเลียกินแล้ว บัดนี้พาวปัดลงก่อน ขี้ดินบ่อยากให้มันกินนี่ มันเหยียบแล้ว ปัดซอยแม่ เพราะว่าแห้งกระจายออกไป อยากปัด ปัดบ่เป็นเด้ ปัด ปัด ลูกปัด ปัดลงล่างพู้นเด้อ ล่าปัดบ่เป็นบ่ลูก ปัด ปัด คนน้อยอยากปัดเฮือนซอยบ่ เอากันพลอยไปไว้หม่องเก่าไป พอดีสาวแพนหาไว้ไว้ เออ มาโลด ล้มก็อย่ามันมาโลด เพิ่นก็ฉลาดเด้พี่น้อง ไปไว้หม่องเก่า เขามาเอาคันพลอยสาวแพน ออกมาแม่พลอย บ่เอา บ่เอา พอแล้ว อัดไว้ ฮ้อนอะลี อยู่นี่ฮ้อน
เก่าเขาเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์
เดี๋ยวนี้เราอยู่ประจำแล้ว
คนเฒ่าบ่ใส่แข้ว คน 2 ล้าน พวกเมียใส่แข้วยิงกันนี่ยังบ่ได้ใส่นี่ คือปืนนี่ค่ะ
ไม่ใช่แล้ว จะหน่อยมีเงินใช่แล้ว ยังอัน
หาคนคนเดียวกึ่ง
หัวเลยเฮ็ดแต่แข้วว่องปึ้งอยู่ว่ะ
ใส่แล้วแหละไปทำมึงเล่มเดียว
แบบติดแน่นเลย สบาย
แต่ละคนทุกคนเอ้ย
แล้วอะ แล้วใส่จักเล่มก็ว่าแบบบนติดแน่นก็ว่า 200,000 หรือ 300,000 แหละ
300,000
ผู้เฒ่าไปหาใส่แข้วปลอมแซวๆ ไหม แข้วว่องเบิด
อีพ่อได้แค่ได้เล่มเดียว เฮาแฮงหนักกว่าอีพ่อ
หลายเล่ม อัดแต่บน
อีพ่อ
เล่มเดียว
อัดแต่บอนมันคือปึ้งปึ้งโพดบ่ เอาเรื่องไปใส่แข้วปลอมพี่น้อง
อัดก็ล่มไปเรื่อยๆ แล้วเจ้าบ่ใส่
ในบ่เห็นเนาะแม่
มันสองเล่ม
ทางเทิง ทางเทิง
สองเล่มแถวโค้งพี่
มันแม่งเลย
แม่งให้มันปวกมันสิตาย แล้วพออันนี้จังบ่ได้เย็บ หมดสองเล่มไหน
มันยำบ่เข้าเลยค่ะ
ยำเบื้องนี้แต่กยำเบื้องนี้
มันยำบ่ได้ มันตกลง
ยำบ่ได้
ฮ้อนนะลูกเอ้ย ถอดออกหน้าหมวกค่ะ
อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
จะไปใส่แข้วปลอม
เป็นหยังก็
ทำได้อีก
จักไปสั่งพี่ยาได้พี่น้อง เด็กน้อยสามโตนี่มันพอกัน ปกติสองโตก็พอแฮง กินน้ำเสื้อเปียกเบิดฮะ วินหัวนะ ล้มนะ เกิบก็บ่ถอด ลาบูบูในเกิบนี่ก็หลุดเบิดเลย มันจะมีไฟเด้
เห็นแต่บักมี
ล้มโลอีกแล้ว มันฮ้อนนี่ก็ใส่หมวกใส่หมากเว้ย ถอดออกเกิบนะ
อย่าไปลูบเหี่ยวเลยฮะ เจ๊ ไปลูบเหี่ยวนะ
ไปเช็ดเหี่ยวเจ๊ บอกอะไร
อ้าว วินหัวแน่บัดนี้ อ้าว
เอา เอา
มันเฮ็ดได้เฮิง เฮาผู้ใหญ่เฮ็ดบ่เฮิงซะมันดับละ ถอยล้มก็ยังบ่ถอย เบิ่งในบ่าวนี่ก็เช็ดเหี่ยวไฟใส่
คือจังไห้ อนามัย
ล้มก็บ่ถอย เฮ็ดอีกแล้ว
เอาไปตาก ไปตาก
เพิ่นเช็ดเหี่ยวไฟใส่นะ ไฟใส่ ส่งเปียกแล้วก็แก้ส่งออก แล้วก็เหี่ยวนะหั่น มันก็จักเสร็จเนาะ เจนี่ก็ได้ เออ ไปยืนเบิ่ง อยากไปหาแม่ผู้ใด แม่บ่อนกินข้าวพู้น
ว่าเพิ่นลาแล้วเพิ่นอะไร
อ๋อ เพิ่นลิ้นนำสาวแพรวกินนี่เด้ จักสาวแพรวเว้าหยังเลยไปฟ้องแม่นะ
แม่ไปเอาเสื้อให้กันเด้อ
แม่แล้วเพิ่น
ข้าวต้นเอาไปใส่ส่งแล้ว
มาแม่
มิวกี้เอ้ย ถ้าแม่นว่าดุเฮ็ดเนาะ
ไวเลยแท้
นี่ก็อยากลงนำอีกแล้ว เพิ่นวิน เฮือนหมุนปิ้งๆ ว่าแม่น เฮือนหมุนกว้างๆ บ่
จักคนน่ะแห้งแล้วบ่ส่งตัวลูกค่ะ มุดมาอยากแก้อะไรได้มันเปียกมันก็ได้
เสียงประกาศตามสาย เกี่ยวกับบุญนี่แหละ วันที่ 4 แล้วก็เลยสิประกาศจัดเตรียมนู่นนี่นั่นไว้แล้วพี่น้องเอ้ย
เสียนมันถืกว่าถม
ข้าว 30 โลกับเงินเฮือนละแสนก็จะเก็บบุญ
ยังไม่ถืออันนี้เจ้า
ดำ
เออ
เป็นหมอวะ
โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ ขอบคุณผู้สุขทุกคนเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง มัดแอวมันเด้ มันเลยบิด ว่าวเสื้อเขียวกางเกงเขียวอันนี้ได้ ไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้อง